สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะยังไงจ๊ะ แล้วก็แจ้งนิดนึงเนาะไอ้สับเปิดคิวดูดวงส่วนตัว เอ่อทุกวันนะคะ แล้วก็ใครจะจองคิวสอบถามคิว add ไอ ดี ไลน์มาที่ ALISA ขีดกลางแล้วก็ เอช เก้าสอง แล้วก็น้ำหอมยังมีอยู่นะคะ โปรโมชั่นยังให้อยู่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ส่งให้ฟรีนะคะ จากราคาปกติ สามร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ แล้วก็ขนาด สามสิบ มิลลิลิตร แต่ถ้าใครอยากได้ขนาดทดลองไปลองก่อนก็มีนะคะ ขนาด สาม มิลลิลิตร ราคาขวดละ ห้าสิบเก้า บาทไม่รวมส่ง แต่ถ้าจะสั่ง สี่ เซต เขาเรียกอะไรวะ สี่ ขวดนะคะ เป็น หนึ่ง เซตอะค่ะ ราคาพิเศษจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง บาท แล้วก็ส่งให้ฟรีนะคะ เดี๋ยวอีกสองธาตุเพื่อนๆรออีกสัก วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สามไม่สบายนะคะ จะให้ได้แค่เอาไปก่อนหนึ่งธาตุแล้วกันเนาะวันนี้ เปื่อยทั้งวันเลยนะ เรามา ดูซิว่าชาวธาตุดินมังกรประสบกันช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง Three of Pentacles สามเหรียญค่ะ King of Wands ราชาถือไม้เท้า Nine of Swords อัศวินถือดาบ อืม The Devil Empress เอ่อ มันจะเหมือนแบบนี้นะ ชาวธาตุดินอะ คือมัน มัน ตัวคุณกับคนที่คุณคุยในช่วงที่ผ่านมา มันก็จะยังมีการพูดคุยกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ มันจะมีการสื่อสารอะไรกันอยู่กับคนที่เขาอาจจะมีเสน่ห์มากๆ หรือบางทีพฤติกรรมของเขาอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่มายั่วๆเราให้เรารู้สึกดี ทำให้เรารู้สึกชอบ และเป็นคนที่ตรงสเปคอะไรเราอยู่พอสมควร แต่ว่า บางทีในเรื่องของสถานะ เราอาจจะคุยกับเขาจน จนมันอาจจะดูเกิน สถานะจริงหรือเปล่า การพูดคุยตรงนี้ด้วยความที่เราก็รู้สึกดีเลยมีการ action อะไรที่พยายามอยากจะเป็น Empress อะไรของเขาอยู่ แต่สถานการณ์ตรงนี้เกิด Devil ขึ้นแสดงว่าในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้ชัดเจน เหมือนความรู้สึกที่เราอยากให้เป็นไหม เพราะบางทีพฤติกรรมของคนคนนี้เขามีเสน่ห์เขามีความแบบน่าสนใจหรือ เขาเองก็รู้สึกกับเราก็จริง แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้ อืม โปร่งใสสักเท่าไหร่อ่ะ เขาอาจจะมีคนที่กำลังคุยอยู่หรือเราไปคุยกับเขาแล้วในช่วงจังหวะที่เขาก็มีคนพิจารณาไหมหรือแบบเขามีใครอยู่แต่เขาก็สารแนมาอะไรกับเราแล้วก็คุยเพื่อที่จะอยาก ให้มีเราอยู่ด้วยมันดูแบบมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูแบบ ยั่วๆให้รู้สึกแต่การกระทำมันดูแบบแล้วแต่อารมณ์อ่ะส่วนไอ้คนอยากจะเป็น คนรักก็อยากเป็นจังอะไรเงี้ยอยากเป็นของเขาอะไรเงี้ย คนที่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนึกถึง ช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นไงบ้างคะ Five of Pentacles ห้าเหรียญ The Wheel of Fortune โอ้ อัศวินถือดาบมาตำแหน่งเดียวกันเลย Two of Swords สองดาบ Four of Cups สี่ถ้วย อีนี่มันดูแบบว่า อีตัวคนที่คุณคุยเนี่ยเขาดูแบบเหมือนเหมือนเขาขาดแคลนอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะหรือบางทีตอนเนี้ย ด้วยความที่เรามีการสื่อสารกับเขาแต่อยู่ในสภาวะความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันทำให้คนคนนี้มันเกิดความแบบ เหมือนอยากได้ความรักความอบอุ่นอะไรเดิมหรือเปล่าเพราะ บางทีก่อนหน้านี้ชาวธาตุดินเราเต็มที่กับเขาในเชิง Empress หรือดีกับเขาหรือมันเหมือนแบบดีจนแบบ ไปอยู่ในนั้นแต่พฤติกรรมเขามันยังดูแบบ เหมือน toxic ใส่เราอย่างนี้ไหม มันก็จะเกิดประเด็นที่ว่าเขารู้สึกแบบเหมือนต้องการความรักอะไรจากคุณ อยู่นะ อย่าให้มันมีการแบบว่าวนเวียนในเรื่องของการ action ที่แบบจะทำยังไงดีเพราะสถานการณ์ตอนนี้บางทีเขาอยู่ในช่วงที่แบบไม่รู้จะกระทำยังไงกับเราในช่วงที่ผ่านมาเขาไม่รู้ว่าเขาจะแสดงออกยังไงเขาไม่รู้เขาจะ action ยังไงกับเราดีเพราะบางทีมันเหมือนแบบว่า ความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องเลือกแต่เขาดูพยายามที่ยังจะไม่เลือก ถึงรู้ว่ามีถ้วยอยู่ด้านหลังก็พยายามที่จะไม่มองหาและทำตัวเหงาๆเหมือนแบบหงอยๆไม่ได้ แต่คือแบบ พอจะเลือกก็ไม่เลือกพอจะ action ก็ไม่ action แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วแต่โชคชะตาไปจะไม่ตัดสินใจเอาอะไรสักอย่างเลยทีเดียวด้วยตัวเอง แต่ถ้าจะเป็นเหมือนจะเป็นประมาณว่า อยู่กับใครได้ก็อยู่เนี่ย ใครโอเคกับกูสุดท้ายก็ก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมมันดูแบบว่า ให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติอะไรเงี้ยไปเรื่อยว่าแบบว่าเออยังไงเพราะว่าจะให้ตัดสินใจเลยก็ดูจะยังขอคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ย ดูยืดเยื้อ ดูลีลาปาจิงโกะอยู่นะคะ ไหนดูซิ ดูอะไรเอ่ยอ่าสถานการณ์ความรักของชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ใน ช่วงของเดือนธันวาคมหกแปดเป็นไงเนาะ Five of Wands ห้าไม้เท้าอ่ะ Five of Swords ห้าดาบ The Temperance Six of Wands หกไม้เท้า Six of Pentacles หกเหรียญ สำหรับนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ ในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในสถานการณ์ความรัก ของคุณนี่มันจะดูแบบ ดูเหมือนมีประเด็นมีความขัดแย้งบางอย่าง ในช่วงระหว่างเนี้ย มันจะมีการแบบเดี๋ยวมีประเด็นเดี๋ยวห่างเหินเดี๋ยวนิ่งๆ ก็ต้องการการฮีลใจ แต่ก็จะต้องมีการแบบเอาชนะเพื่อเรียกร้อง การได้รับ การตอบแทน หรือการได้รับการปฏิบัติอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกัน คือคุณอาจจะมีประเด็นแหละในเดือนธันวาคมมีความขัดแย้งในความไม่เข้าใจเขา หรือบางทีเรารู้สึกว่าปัญหาตรงเนี้ย พอมันมีขึ้นน่ะ แล้วบางทีตัวอีกฝั่งหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้มีการรับผิดชอบอะไรกันอย่างแบบ อย่างแบบชัดเจน หรือไม่คิดที่จะแก้ไขปัญหาอะไรที่มันดี เลือกที่จะหลีกเลี่ยงแล้วก็ทิ้งรอยแผลไว้ให้คุณที่แบบว่าเออกูเจ็บแล้วนะ บางทีมึงก็แบบไม่อะไรเลยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ว่ามีปัญหาเกิดขึ้น แล้วอยู่ในช่วงของการที่ชาวธาตุดินก็จะฮีลอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองที่แบบว่าเอ้ยจะทำยังไงดี แต่ก็ในเรื่องของความรู้สึกก็ยังมีการที่แบบ แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ ความสัมพันธ์มึงต้องทำให้กูแบบนู้นแบบนี้สิ มึงต้องตอบแทนกูอย่างงู้นอย่างนี้สิ มันจะมีการแบบเรียกร้องความแบบว่าความถูกต้องหรือสิ่งที่เขาควรจะทำกับเรา ว่าแบบว่าเฮ้ยกูต้องได้แบบนี้นะ มึงต้องทำกับกูแบบนี้นะอะไรเงี้ย ซึ่งก็ดูแล้วมันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่ได้จบขนาดนั้น แต่มันมีประเด็นแล้วเสียใจเสียใจแล้วก็เรียกร้องสิทธิประโยชน์กันอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม อืม ต้องมาปรับความเข้าใจกันอะต้องมาปรับความเข้าใจกับกู มึงต้องยังไงกับกู มึงต้องดูแลกูอะ กูทำกับมึงขนาดนี้ ไม่รู้อะมันมีการแบบ มันต้องไม่ใช่แบบนี้อะไรเงี้ย อืม <laughs> ฟีลลิ่งประมาณนี้ คนที่ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์นึกถึงอ่ะในช่วงของเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด สถานการณ์ความรักของเขาเป็นไง โอ้โห กูไม่ได้สับไพ่เหรอ หรือยังไง ไฟของวันห้าไม่เท้า Empress Queen of Swords ราชินีถือดาบ โอ้ย Queen of Pentacles อื้อหือ มันจะยังไงอ่ะ มันยังไงก็อย่างนั้นค่ะ ปัญหาเลอะเทอะ เละเทะอะไรแม่งยังไงก็ไม่รู้ โหดเหี้ยมแค่ไหน ดุดัน เฉยชาเย็นชาแค่ไหน แต่แม่งก็ยังอยากได้กันอยู่ แต่ก็ยังอยากเป็นที่ต้องการกันอยู่ ก็ยังจะคิดจะคอมมิต เขาเรียกอะไรวะ ยังคิดที่อยากจะมีกัน เพราะรู้สึกมั่นคงต่อกัน ไอ้สาวซุไอ้สาวซุถุย รู้สึกถึงความแบบ มีปัญหาจริงแต่ไม่ยอมแพ้นะ ทั้งตัวเขาด้วย เขาก็รู้ว่ามีปัญหาในเรื่องของการที่ว่า เฮ้ย เอ็มเพได้ยังหรือยังไง รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งมีความโกรธเกรี้ยวอะไรบางอย่าง แต่เขาก็รู้ว่าที่ทำแบบนั้นนะก็เพราะต้องการที่จะ commit กับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาตรงเนี้ย เขาก็ยังอยากที่จะมีอยู่แหละ เพราะรู้อยู่ว่าสิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งต้องการคือต้องการ commit งั้นแสดงว่าจากตรงเนี้ยค่ะไอสารู้สึกว่า มันเหมือนเป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาเองอาจจะไม่ได้มีการ action อะไรกับธาตุดินขนาดนั้น แต่รู้แต่เขารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเขารู้ว่าธาตุดินต้องการอะไรจากเขา เขาถึงไม่ทำอะไรไง เพราะรู้ว่าธาตุดินต้องการมีเขาอยู่ แต่อาจจะมีความเอิดเพิกเฉยบ้างเชิดเชิด มึงก็พูดมาสิมึงต้องการอะไรอ่ะก็ถ้าไม่พูดแล้วไง ก็ถือเหรียญให้เขาอยู่นี่อ่ะแล้วจะเอาอะไรก็อาจจะจะสิบเหรียญกับเขานี่ เออ <laughs> ถ้าอยากให้ฉันเป็นเพชรล่ะ ถ้ากระปูมาสิบว่ะว่าถ้าจะยังกับอ่ะเขารู้ไงเขาก็รู้ ทำไมจะไม่รู้โลก สภาพ นี่นี่มันจะทำอะไรพวกคุณได้บ้างไหมเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะได้จริงๆไหมเนี่ยให้ คือมันมัน happy จริงจริงเหรอพี่ไพ่ไพ่บอกแนะนำอะไรชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน Seven of Swords เจ็ดดาบ Ten of Wands สิบไม้เท้า โอ้ Ace of Swords หนึ่งดาบคิวปิด มึงยังจะคิวปิดกูอีกนะ เอ่อ unstable relationship secret let go success get more information ไอ้สาวว่าคุณต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่แม่งแบบ รู้กันอยู่สองคน จะมาแทนที่ใครก็ยังไม่ได้ เพราะอาจจะมีตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งอยู่ หรือตัวไอ้คนนั้นน่ะ ยังไม่เลือกให้คุณ เป็นคนที่ชัดเจนสักที ความสัมพันธ์มันมีแผนการบางอย่าง ขนาดคิวปิดจะช่วยคิวปิดยังบอกปล่อยวางไหม ปล่อยก่อนเนาะ คิวปิดช่วยแค่ไหนแม่งก็ดูแบบ มีพิรุธอะในความสัมพันธ์ แล้วความสัมพันธ์แม่งก็โอ้เหนื่อยชิบหายเลย แบกมาไว้ตั้งเท่าไหร่ คลุมเครือ สั่นคลอน ทำความรู้จักอะไรกันมากกว่านี้ แม่งก็ยังจะเหนื่อยยังจะสั่นคลอนอีก เพื่ออะไร ดูไปก่อนเงี้ย เรียนรู้กันไปก่อน เออ เราไปกันเรื่อยๆก่อนในความสัมพันธ์ ฉันยังไม่ได้เร่งรีบอะไร เดี๋ยวรอดูตรงนู้นตรงนี้ก่อน รอให้ตรงนั้นตรงนี้โอเคก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันรอให้คนนั้นเป็นอย่างงู้น รอให้ฉันทำอย่างนี้ได้หาเขียวหรือที่แม่งจะแบบว่า เพื่อให้มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือเพื่อให้แบบว่า เพื่อสถานการณ์มันยังไปต่อในแบบที่โคลงเคลงอ่ะ กูก็พูดโคลงเคลงเลยก็ได้ไหมล่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขา secret secret เป็นตัว secret กันละหรือคุณไปเจออีตัว secret คือมันจะเหมือนประมาณว่าความลับเยอะชิบหายเลย ความลับเยอะ แผนการก็แยะ หลบหลบซ่อนๆทางความรู้สึกเปิดเผยแม่งก็ไม่พูดไม่จามีปัญหาแม่งก็ยังนิ่งอยู่อีกคนนึงก็จะตีให้ได้จะเอาให้ได้กูจะเป็นเมียมึงกูจะเป็นผัวมึงเนี่ยความสัมพันธ์ตัดสินใจกันได้ยังไง success ที่อะไร success ที่ secret ไง ก็คือสำเร็จกันได้ที่ยังเป็นความลับกันอยู่ แม่งก็ยังอยู่กันอยู่แค่เนี้ยเพราะอะไรก็ต้องเรียนรู้ต้องหาข้อมูลอะไรกันบางอย่าง อยู่ตอนนี้ยังหนักมากมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะคือมันจะมาอะไรโน่นนี่นั่นชัดเจนไปมากกว่านี้ไม่ได้คิวปิดยังนอนแล้วเนี่ยคิวปิด let go ได้ไหมคิวปิดยัง let go อ่ะคิดดู ดูวันจากของคุณดิฉันรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะ ฉันคิดถึงคุณคนเดิมคนที่เคยห่วงใยฉัน อืม คุณคือความเสี่ยงที่ฉันพร้อมจะเสี่ยงเสมอแล้วแต่ธาตุดินเลยนะธาตุดินในพิจารณานะแต่ละเคสไม่เหมือนกันจริงๆฉันพยายามจะตัดใจจากคุณแต่คุณยังคงอยู่ในใจของฉันเออสู้นะยี่สู้ฉันขอโทษที่รักได้โปรดจากฉันไปเลยฉันรอคอยเธออยู่ตรงนี้ตลอดมาก็รอคอยแล้วเวลามีปัญหาแล้วทำไมมึงไม่แก้ไขอะไรหามึงรอแต่มึงไม่ action มึงรอแต่มึงไม่ทำอะไรเพราะเขาจะต้องการแบบเออไอความสัมพันธ์นี้มึงดีมึงเสึงนิ่งมึงเสึงมันหน้ามันหนกมึงเสือกเอาความ toxic ใส่เขาอะมึงยั่วเพศเขาให้เขารู้สึกอะแต่มึงก็ทำนิสัยหนังไก่ใส่เขาอีกอะเขาก็ต้องเสียใจไหมอะมึงทั้งที่เขาก็ดีกับมึงอะเขาเป็น Empress อะเขาใจดีอะไรกับมึงตั้งเยอะตั้งแยะอะเขาแทบจะเป็นแบบว่าคนในครอบครัวกับมึงแต่มึงอะทำตัวมีพิรุธกับเขาแล้วเขาจะเอามึงไหมอะจริงๆไม่ใช่จริงๆเขาเอามึงอยู่แต่ว่ามึงต้องปรับนิสัยของมึงให้มันดีเหมือนเขาได้ไหมแบบให้มันมีความตรงไปตรงมาเหมือนเขาได้ได้หรือไม่อ่ะเขาก็บอกว่าเขาก็รอคอยที่จะได้พบแบบธาตุดินทุกวันเลยไม่รู้เหมือนกันธาตุดินเนี่ยไงธาตุดินอาจจะมีแบบว่ามี character ของความแบบ <laughs> เชิดอ่ะอาจจะเป็นนิ่งๆเย็นชาแล้วนะฉันต้องการความจริงจังจริงใจเท่านั้นถ้าเธอไม่โอเคถือดาบพลาสติกแล้วนะต้องคุยกับกูนะกูไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็คิดถึงคนคนเดิมที่แบบว่าเคยห่วงใยเขาไงแบบเฮ้ยที่ผ่านมาเราก็ไม่พาไม่ใจนี่ที่ผ่านมาโอ้ใจดีไม่ไหวอ่ะชุ่มฉ่ำใส่ปงใส่เปย์ซับปงซับปอร์ตเลยทุกอย่างอันนี้อะไรทำมาเป็นนิ่งเลยอ่ะเขาก็เลยคิดถึงคุณคนเดิมที่แบบว่าเคยห่วงใยออซออใจอะไรเขาหนิงแต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่คุณก็คือความเสี่ยงที่เขาพร้อมจะเสี่ยงเสมอนะแบบคือเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเรากับเธอในอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่เราจะยอมเสี่ยงเราจะเสี่ยงเพราะอะไรเพราะเราพร้อมที่จะมีเธอเสมอไง มีอยู่แล้วไปเลย มีอยู่แล้วคือ Devil เลย มีอยู่แล้วก็คือหนังไก่เลย เขามึงรู้ไหมธาตุดินแดกหนังไก่กับมึงไปตั้งกี่กิโลแล้วมึงก็ใจไหมเนี่ยมึงเอาหนังไก่เขากินอยู่นั่นแหละมึงทำนิสัยในแก้ไขบ้างเนาะเออเสี่ยงอะไรก่อนคือความสัมพันธ์อะ ทำตัวดีๆก็ได้มึงมึงไม่ต้องเสี่ยงอะไรมึง มึงต้องทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบ ตื่นเต้นน่ะมันตื่นเต้นแบบอื่นได้มันตื่นเต้นสนุกสนานแบบอื่นได้มันไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรให้ประสาทแดกแบบนี้มึงเข้าใจไหมเขาก็บอกว่าฉันก็พยายามจะตัดใจจากคุณนะแต่แบบคุณก็ยังอยู่ในใจของฉันนั่นแปลว่า อีนี่พอมีประเด็นขึ้นก็จะเป็นฟีลแบบ ได้ฉันจะพยายามนิ่งกับเธอฉันจะพยายามไม่รู้สึกอะไรกับเธอทั้งนั้นถึงแม้ว่าที่ผ่านมาฉันจะยั่วเพศเธอแค่ไหน แต่จริงๆฉันก็มีความรู้สึกให้กับเธออยู่ แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้จริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากที่จะอะไรกับฉันจริงๆฉันก็จะหยุดรู้สึกฉันก็จะไปสนใจอย่างอื่น ซึ่งแม่งก็ตัดใจตัดความรู้สึกอะไรจากคุณไม่ได้หรอกนะตอนนี้เพราะอะไร ความดีความดีความน่ารักของคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไปทุ่มเททำอะไรเขามันแบบว่า มัน มันทำให้จากคนที่ไม่เคยได้รับอะไรดีๆแบบเนี้ยแล้วพอมันขาดไปจริงๆอ่ะโหมันโหยหาความอะไรแบบนั้นน่ะ เขาบอกเขาขอโทษนะที่รักแบบอย่าปวดจากเขาไปเลยได้บ่อะไรเงี้ยคือแบบว่าเฮ้ยอยู่เขาได้ไหมล่ะเออ คนดีของเขาอย่างเงี้ยอยู่กับเขาหน่อยเนาะอะไรเงี้ยคุณก็น่ารักกับเขาอยู่แล้วจะไปไหนจากเขาเราอยู่เขากันได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็รอคอยคุณอยู่ตรงนี้ก็มาเป็นการรอคอยที่ไม่ทำหาทำเหวอะไรเช่นเดิมโอเคเนาะ <laughs> เหนื่อยใจ ค่ะแม่รัศมีบอกอะไรดีจ้ะ ผูกพัน <laughs> เออไงต่อ โอเค โอเคอะไรคะแม่ อ่ะเท่ากันอ๋อ คือสาวว่าอย่างนี้นะ ในในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันไม่ถึงขั้นที่แบบว่า ไม่รักกันไม่รู้สึกกันหรอกมันมีความผูกพันกันแต่บางทีอ่ะมันมีในเรื่องของการให้และได้รับไม่เท่ากันเลยทำให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นเหมือนคนนึงให้มากเกินไปอีกคนนึงเน้นรับไม่ทำหาอะไรแล้วความสัมพันธ์พอมันเกิดประเด็นหรือสิ่งที่ควรจะได้รับแล้วไม่ได้รับ มันเลยเกิดแบบนี้ขึ้น ถ้ามันมีการความรู้สึกเท่ากันอะทุกอย่างโอเคเลย เพราะคุณกับเขาผูกพันกันอยู่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือ หมายถึงว่าพระแม่ลักษมีอาจจะบอกคือจริงๆมันมันโอเคได้นะในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะคุณกับเขามันผูกพันกัน สิ่งที่ต้องปรับกันคือทำทุกอย่างให้มันเท่ากันคือคุณเองก็ไม่จำเป็นที่จะไปทุ่มอะไรเขาแม่งเกินเกินตัวเกินอารมณ์ความรู้สึกทั้งๆที่เขาแทบจะไม่ได้อะไรกับเราเลยบางทีเราอาจจะต้องมีสเปซของการที่จะต้องลดความรู้สึกลดความแบบทุ่มเทอะไรกับเขาหน่อยถ้าเขาไม่ได้ได้คิดจะตืดหรือทุ่มเทอะไรให้มันแบบว่าใกล้เคียงกับคุณนะไม่งั้นอีเนี่ยแม่งก็จะ ไม่ทำหาอะไรจริงๆนะคะคือเหมือนเราก็จะพุ่งพุ่งพุ่งอย่างนี้ก็เอาพุ่งไปดิพุ่งไปดิเราลดลงมาบ้างให้เนี่ยมันกระเตื้องขึ้นมาให้แม่งแบบเออพอดีพอพอมันพอดีปุ๊บทุกอย่างจะโอเค ลองดูนะ ลองดูว่ามันได้ไหม ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรได้อะไรที่มีเกณฑ์เป็นกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน พิจิกราศีมีน โวโกราศีกัน เออธาตุดินมังกรพฤษภกัน ลิบราราศีตุลแอเรียสราศีเมษ มังกรพฤษภกันนะคะ มีนตุลเมษโอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกองเพื่อกำลังใจซะด้วยค่ะที่สุดซุปเปอร์แตงให้สาสาขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย